กินข้าวค่ะ เห็นข่อยกินแต่ข้าวเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ แฟนคลับทุกทุกท่าน อัน กินอีหยังว่าติมื้อนี้เนาะค่ะเนาะบ่เว้าบ่สิด่าอีก เพิ่นบ่ได้ด่าดอกเพิ่นอยากถามเนาะข่อยอ่อมตับอ่อมตับใส่บักป๊อบอายอ่อมตับใส่ผักขม ผักขมนี่แหมข่อยก็เอิ้นมันอัน ผักปังใบใบมันคือมันคือผักปังจำตั้งแต่ผักไทยผักฝรั่งนี่บ่ใครจำแฟนคลับส่งข้อความมาบอกยายนี่ก็เอิ้นผักขมว่าซั่นโอ๊ยขอบคุณหลายจ้าสนุก ขี้ปึกหลายไม่ได้กิน ผักขมแล้วกันข่อยอ่อมตับใส่ผักขมใส่บีขมน้ำขึ้นจักเป็นหยังอยากกินอ่อมตับวนไปแบบนี้นะครับคือบ่กินอาหารอย่างอื่นกินอาหารอีสานเนาะพี่น้องเนาะก็ยังเคยบอกแหละเออแล้วก็หอมแดงบักเขียสดแล้วก็ทานตะวันต้นทานตะวันเพาะทานตะวันนั่นแหละทานตะวันที่เขาไปเพาะเป็นต้นขึ้นมาเนี่ยแหละบักอันนี้น้อยเม็ดผักเกษตรบ้านเขาเอิ้นผักเกษตรแก่เด้พี่น้องแถวชุมแพก็แล้วแต่คนสิเอิ้นเนาะแต่ว่าข่อยเป็นเด็กน้อยเพิ่นพาเขาเอิ้นแบบนั้นบักพริกพริกย่างกระเทียมกระเทียมแล้วก็บักพริกน้อยย่างบักสะตอหอมแดงปลาแดกคืออยากกินปลาแดกคือฮอดอีพ่ออีพ่อพากินปลาแดกกับบักอ่าปลาปลาเค็มแม่ค่ะปลาเค็มปลาทูเค็มกับแจ่วปลาแดกกับบักพริกเนี่ยบักพริกน้อยเฮาอันนี้แล้วนี่แม่บักพริกย่างเนี่ยนะเนี่ยบักพริกย่างกับแจ่วปลาแดกโอ้ยบ่แม่นแจ่วปลาแดกปลาแดกกระเทียมอ่อมตับใส่บักป๊อบอายกับบักอืมใบบักกูดหลายๆใบบักกูดข่อยใส่ผักกะแยงนำเด้ออืมหอมห่วยๆปีขมนำ อืมเฮียจักย้านผู้ใดกินนำกินข้าวแบบนี้ค่ะ ผู้เพิ่นเบิ่งเฮาใหม่ๆเพิ่นก็สิสงสัยเนาะ อันนี้คือกินข้าวจั่งซี้แท้ เบิ่งข้อยไปก็รู้จักโตตนข้อยดอกเด้อผู้ใดเบิ่งข้อยใหม่ๆก็ได้ ปลาแดก อืม ไปทุ่งนา ปลาเกษตรแก่ ไปกินอัน ฮอดขวัญมันพี่น้อง ปลาทูเค็มเนาะ จำเป๊ะเป๊ะ ปลาแดกข้างๆ มันเข้ากัน หอมแดง น้องคนหนึ่ง อืม มีคนถามว่า ไม่มีกินข้าว เคยกัดปากกัดลิ้นเจ้าของบ่ เคยจ้ะ ผู้ใดสิบ่เคยกัดปากกัดลิ้นเคยข้อยก็มนุษย์คือจั่งกับพวกเจ้าข้อยบ่แม่น อันนี้ ไปกัน เจ้าหาบ่ดุ ชำนาญแล้วมั้ง ก็บ่ชำนาญดอก เว้าอีกก่อน คิดฮอดแฟนคลับ เพิ่นบอกเพิ่นกินอัน มะเขือบ่ได้ นางเฮ็ดงานเป็นพิธีกรน่ะ เว้าญี่ปุ่นเว้าอังกฤษเก่งเก่ง พิธีกรให้เกี่ยวกับขายของของประเทศญี่ปุ่นเนี่ย อืม คนไทยเด้ ตอนนี้ไปอยู่อเมริกาแล้วมั้ง เดี๋ยวนี้กินมะเขือเปราะได้ซั่น แต่กี้บ่กล้ากิน อืม เขาติดมือ อืม บ้านเขาปากมันหลุดไปเนาะ มันมาไก่ นั่งเครื่องบินมา ตับ ลูกข่อยก็กิน น้องนะ กินบักเขือ กัดเป็นหน่วยกินเลย กินตำบักกอนะ ข่อยบ่กิน บักเขือในตำบักกอจากข่อยเป็นอีหยัง เนาะค่ะข่อยก็สิได้เว้าในในคลิปนี้แหละข่อยก็ตอบบ่ได้ซุผู้ซุคน แต่ในสลัดน่ะข่อยกิน จากมันเป็นอีหยังหรือว่า บ่ได้เหม็นบ่ได้คาว หากบ่กิน บักเขือก็กินเป็นจั่งซี้เด้อบ่ใส่บ่ผ่า บ่แม่นหยังดอก เวลาแฟนคลับถามมาหลายๆข้อความข่อยก็ตอบบ่ได้ซุคน ผู้เพิ่นติดตามใหม่ๆน่ะ เกิดมามีกรรมภาคพิสดาร กินข้าวก็แซ่บ หัวก็แซ่บ <laughs> โทษทีแล้วค่ะ ส่วนลวดพด อิ่ม บอกจะไปก็ไปแล้วก่อน แบบไปรษณีย์มา กินดังเฮอดังเฮิน กินจนหน้าบานหน้าบวม กินอยู่บาดซาดซัวเก่า <laughs> คนกินแซ่บ พี่น้องเบิ่งหน้านางแม่บุญ หน้านางบานปัน อันติดเขา ไปแล้วจ้า จุบจุบจับจับจับจวบ แซ่บ อิ่มไปแล้วค่ะ